ไหนอะลูกน้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
แล้ว
สวัสดีค่ะ
จ้าไปลูก
เดี๋ยวยายเอาน้ำให้กิน
ดี
จ้าอะไรนะลูก
ชาวผู้
ไอ้ที่โถให้เฮ้ยภาษาจีนก็มา โถให้แค่วะ กินน้ำไม่มีอะไรมาให้ซื้อน้ำมาให้หนูไง
นมนี่ไง
เค
โอเค
เค เควะนะ
โอเคไหม
ไฟไฟอยู่นี่
เอาไหนไหนอะลูก
ที่นม
เอานมมาจากไหนตาซื้อมาวันนั้นเหรอ
เออจุกนม
แม่ซื้อมือนั่นเอง
ยังไม่ลงเหรอ เอา
นี่
อืมอร่อยไหมลูกอืมอร่อยเขาชอบเขาชอบน้ำมันเนี้ย อืมให้พี่กินด้วยหน่อย
อ่า
ให้พี่พี่พี่ด้วยไปเอา จับให้กันด้วยเด้ออู้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
โอ้โห
หนูตื่นเมื่อไหร่ตื่นนานยัง
แล้ว
ตื่นแล้วร้องไห้ไหม ร้องไห้ไหม โอ้ยร้องไห้คิดถึงยายเหรอ
อ่า
อ่าให้ให้พี่กินด้วยหน่อยลูกให้พี่กินด้วยอ่ะอ่ะพี่ดูดดูดพี่ดูด ดูดดูดเยอะๆดูดเยอะๆลูกจะได้ผิวดีๆสวยๆอืม
โอ้ยผล
แดง
มาครับผม
ไม่ต้อง
โอ้เจ็บ
แดงกินไม่ได้ลูกแดงกินไม่ได้มันจะ
ไม่รู้
ถอยถอยถอยไปถอยไปแดงถอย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 
ลงร้อน
นอน
ร้อนหนอ เฮ้ยร้อนจัง
นอนกัน
หัวเปียกมาหน่อย
ร้อนยัง
มือมื
ย่ามานานยัง
อย่ามาบาย
ย่ามาบ่ายตอนนี้แรงแล้วเหรอคะ
มาแล้วกินนะ
เออ
กินน้ำกินน้ำเนาะ
ไปไปยายลงไป
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ยายลงไม่ได้
ร้อนร้อนร้อน
อู้ อู้อู้ เดี๋ยว เอ้ย
มันจะยัง
อันนี้ไม่อันนี้ไม่เอาลงมันจะหายเอาไว้ที่หนึ่ง
เอาหนมลงไหม
นม
เอาหนมลง
หนม
เอาไปจับมึงจี้จับไหมลูกจับไหม
เอาหนมหนูเนี่ยเอาขนมไว้เอา
คิดถึงยายไหม
เอา
โอ้เอาเอาเอา เอาลงลงลง เอาลงลงลง
นมมาแล้ว
นมมาแล้ว
ไป
ไป
ไปหาย่าปะไปเล่นผีหลอกกันต่อปะไปไปเล่นผีหลอกปะ
นั่งเล่นผีหลอกสิ
ว่าทำไมน้ำนี่น้ำไม่ได้ปาก
ผีหลอกเป็นไงผีหลอกเป็นไง
ไม่อะไรนะไม่นะ
ว้ายกลัวจ้ากลัวจ้า
น้ำกินน้ำ
กินน้ำให้อ่ะถือไปด้วยอ่ะยายให้ไปเลย
ไปก่อนแล้วมัดไปก่อนแล้ว
ไปแล้วเหรอ
หาเร็ว
อุ้มหน่อยหนูมีรองเท้าใส่อุ้มหน่อยมาใหญ่
เออหนูได้ยินเสียงหนูก็เหลียนเลยแล้ว
หนูแหลนเลยใช่ไหม ขาลวกไหมลูกแหลนอ่ะ หนูแหลนมา ขาหนูลอกไหม อร่อยหนูมากินมากินน้ำอันนี้
อืม
อืมแล้วยิ่งอันตัวนั้นหวานตาเล่ คนอันนี้คนน้ำมันไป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 ยาย
โอ้ย ไม่กินหลายบวชติลูก
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นได้แล้วโอ้บัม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 อ่ะอึ๊บอึ๊บไปเลย
ไป ไปไป
จ้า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 กินอยู่จ้ากินอยู่จ้า อืม มา โอเคสวยไหม
ช่วย
ไหนสวยสวยใครใครสวย
ใครสวย
ดูดดูด
ดูดูดูสวยสวยไหม
ทั่วนั่น
ดูดดูด
ดูดูดูสวยไหม ดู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 
เออ
ไปย้อมผมยังไม่ย้อมโพดใส่ถุงว่าไม่ย้อมหมดซุแนวสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหน
มาเจ้าว่าเขามาอย่างนี้
ค่ะ
เจ้ามาขอเข่าสิ
บ่แมนเจ้าว่าเจ้าอยากขนมข่อยเลยไม่ให้ได้เจ้ากิน
เฮ็ดเองเหรอ
เออข่อยซื้อมาเบิดซุแนว ซื้อทั้งแป้งทั้งปูนทั้งไม่ใช่ดี
เอา เอา
ข่อย
คอยว่าเจ้าอันนั่นไหม
ข่อยกวนน้ำปูนไว้ไม่ใช่ดีอัน
เฮ็ดไง
จังได้ไปแทงข่อยกินหมด
เฮ็ดอะไรบ้าง
ข่อยก็เลยเอามาให้หนูเพชรเบิดเลยไปซื้อมาแล้วเด้อนี่ปูน
เออเดี๋ยวผมเสียกัน
ก็คือถ้าหมักหมากร้านปูนมันยังไงยังไม่ได้ทำ
แล้วอัน
โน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 
เทศที่มันนะแม่น้ำไม่ใช่น้ำไม่ยังเจ้าพะนะ น้ำปูนข่อยหลบได้เห็นไหม
ที่ เจ้าแซ่ไว้เจ้าเฮ็ดแบบใดวิธีมัน
อ้าวแช่น้ำปูนไหม
แช่น้ำปูน
เอายังแซ่แม่
เอาก็เอาน้ำก็เอาปูนใส่ตัว
ห้องหมอ
มันก็จังสิ
ใส่หมอยก็บ่ใส่หมอคือสารคามบ่เจ้าเฮ็ดจังไดนั่นใส่หมอเฮ็ดหมอหมอ
ใส่หม้อแล้วเนาะ
ว้าว
เอานี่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 เอากระยานี่
ปูนใส่มันก็ ขาวกันทาง
เอาขยาเอากระยานี่
หนูทำไมไม่มัดผมแหน่
มาเรื่องเดียว
เอา
คือเขาแช่บักหลุยนี่ล่ะ
มันนี่แล้วหันมาดีเบิดแล้ว
มายายมัดผมให้ใหม่ลูกมา
ไปเอาใบเตยก่อน
เร็ว ใบเตยอยู่ในบ้านเด้อ
นั่นแหละแบบน้ำยายนาง
มีบอก
นี่
ปาดมาหลายๆเลยข่อยเอาเมียนำ
อันย้ายข่อยสร้างอันอันอันตำป้าเขาอยู่กับก๋วยเตี๋ยวมาให้
หมอยังมึง
แม่บี
ร้านกินเนี่ย
เออ
ปาดมาหลายๆข่อยข่อยจะเอาเมียนำข่อยกินข้าวอีกแล้ว
ยากินก๋วยเตี๋ยววะ
มึงอยากอยู่เดียวบ่
โอ้ยานสร้างก๋วยเตี๋ยวมาไป
ร้าน ร้าน
บ่บ่
ร้านร้านเจ้าสร้างกันบ่
แมนแต่ว่าถ้าในใจเงินของเงินไปใจเขานักแม่
ยินบ่
ฮะ
เอามาหลายๆเด้อใบเตย ข่อยจะเอาเมียบ้านนะข่อยไป
ตามไปจ่ายด้วยค่ะ
นี่ที่นี่ เอาแล้วถ้าเอามาบ่นี่
เอาไป
โอ้เจ้าชาติไปใส่พอ ไม่จะไปรู้เหรอว่าเจ้าชาร์จ มันก็อยู่นู่นแหละ
ว้า อย่าอย่า โอ้
โอ้โอ้หลานข่อยมึน
อย่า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  โอ้ยน้ำเหี่ยเบิดแล้ว
โอ้ยโอ้ย มามาถือให้
ขวางเอาอย่าง
ขอต้มกระดูกหมูอยู่
มันมีชื่ออยู่ เขารู้อยู่ว่า
น้ำหมด
น้ำหล่นเหรอลูกน้ำหมดเหรอคะ
อืม
น้ำ
เอาอ้ำก็เอาทำไมข่อยก็เอาใส่ปากไอ้เจ้าเจ้าบ่ดูเนาะ
ไม่ไม่
ปุ้งกุ้ง
เอากองกอง
ปิดไฟช่วย ปิดช่วย
เอาปิดไว้เอามานี่มัดปิดให้ มาพอแล้วมัดปิดให้เอาอย่าไล่สดเองก็ได้ของเจ้าของอ่ะ
ของญาติเราไล่สดบอก
โน
โอ้
เอาเอาไว้ไปทางไหน
ย่าไล่สดเหรอทำไมย่าไม่บอก
คนอยู่ใส่กับอ้วยไปทาง
จ้าโอ้ย
อุ้ย
ย่าไรสดนะ
ย่าไล่สดเหรอ
<laughs> บอกวันนี้
บอกแล้วนี่ยายสด
บอกหรือยัง
บอกแล้ว
โอ้ยบอกแล้วก็สวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ โอ้โอ้โอ้
หนูสวัสดีค่ะก่อนหนูสวัสดีค่ะยัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะเหมือนคุณย่าเลยคุณยายสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
มันหนาเขาปนปน
น้องเพชรจ๋าน้องเพชรจ๋าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ย ตำแผลเอ
เออ้
ย
ด่าก็จักไวยกล่องไปใส่
โอ้ยมาเห็นอยู่
เจ็บเลยเจ็บ
เจ็บเลยเอาอันนี้เอาผมลงหนีก็ได้นี่
เออโอ้ เจ็บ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  โอ้
แก้ขาแล้วนะ
เจ็บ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 
บ่บ่ต้องหันมา
โอ้ เจ็บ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  เอาตังเอาตังหรือยัง
มันเจ็บปะเจ็บ
มามัดเจ็บ
เอาเงินไปซื้อไปบอ
เบียวมัดไปนะหมอ
บอเจ้าอุ้ยเจ้าสิมาไงบ่นี่ บอเขาสิมาส่งลูกกินก้อนหรอกเจ้าเจ้าสิมา
ให้เลยแล้ว
เอาขอบคุณมาจากโลเลยเด้อที่ร้านค้า
ฮะ
คุณมาใส่น้ำปลาเศร้ากินไหม
เงยขึ้นอันนี้ซื่อๆนี่เออ
ขอให้อยากกินข้าวสวยขออยากกินข้าว หาอะไรหายลูก
อร่อย
หายหายแล้วอะไรหาย
หายแล้วเออหาย
บ่เขาโอ้หมอโอ้หมอ
เอาหมอนี่นะ หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
คุณหมอทำยังโอ้ยทำยังไงให้อ่ะลูกหมอหมอทำยัง
หมอร้องไห้เหรอ
ไอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
คนไหนเอ
อ้วนน่ะเอ้
โอ้
้ยขากหลาย
ย
ปัญญาขอหอมมันสั่นแล่นหวยแล่นหัวสัวสิง้อมาหาหอมเฮา
ย่าหอมย่าหรือยังหอมย่าหรือยังลูก หอมย่าหรือยังคะ หอมย่าหรือยัง
เพื่อไหนคือคือคืออะไร
น้ำไหน
โอ้ยไม่ใช่บีมาสิง
โอ้บีไปแล้วบีขับดีๆนะบอกบีก่อนลูก บีขับดีๆนะ เออระวังตกนะบีนะ เออตกก็ตกเลย
เออว่าเฮ้ยนักแสดงข่อยก็ได้
อืม เออหัวแตกเปาะเลยบี
อืม
มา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 ผมเร็ว
มามันร้อนลูกมันร้อน
มามาขอหงขอหงมามามาเฮ้ยคนสิมาส่งคนสิมาก่อนเลยคนสิมาก่อน
พญาน้อยสิมาเดียนตาน้อยตาน้อยอย่ามา
มาตาน้อยตาน้อยมาตาน้อยเอ้ย ยายบีเห็นไหนกด ถ้าลบลมเห็นไหนลบลมเห็นไหนโอ้นี่ไม่สบายแตกหัวแตก
โอ้มีเอง ลงมาที่ไหน
โป๊ะเลยยายบีอ่ะยายบีอ่ะ
บอกมาเอิ้นหามึงแต่ละคน
นี่
แดน แดนบอกแล้วก็
พี่จ๋า
โดนเติบนิดนึงแหละแดน
เออ เออบีจ๋า
บีจ๋า
เรียกเรียกย่าย่าจ๋าสิเรียกย่าจ๋าสิ
จ๋า
เออย่าจ๋า จ๋า
โอ้มันจะมาหยอกอย่างใช่ไหม
เออ
เบิ่งเบิ่งยายเชิญพลอยจ๋า
ไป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 
เพชรจ๋าเอา อุ้ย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 อะไร พลอยจ๋า พ่อเอา พลอยจ๋า
จ้าสวยๆลูกจ้า
โอ้ยยังข่อยไปที่กินช็อกโกแลต
โว้ย
มาจ๋ากับจ๋าเนี่ย
พลอยจ๋า พลอยร้อนไหมลูก พลอยร้อนไหม
ร้อนบอกยายร้อน
ร้อน ร้อนพลอยต้องมัดผม
มันก็สิฮักกันนี่บาดนี้
สดๆนะลูกนะ
ฮักเป็นเฮ็ดจังซี่แล้วบาดนี้ ได้ผู้ใหม่
ขับรถ
มันสุแล้วมันก็ได้คู่ใหม่เลย
หัวแต่สิขับรถไป
สุจักมือแล้วโอ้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 ละมัดเอาออกมามัด
บ่เฮ็ดจักเที่ยมันก็เฮ็ดอยู่
เอาไปทิ้งขยะลูกไปมันหมดแล้วทิ้งขยะเดี๋ยวซื้อใหม่
พลอยจ๋า
นี่นี่
เออเออมัตยาจ๋า
จ๋า เอา
ย่าว่าเอาไปทิ้งขยะ
เดี๋ยวยายไปเอามัดเอายางมาอีกก่อนนะ
นี่เด้
นี่เดี๋ยวแล้วยายเอาไปมัดอีกก่อนนะ ต้องมัดสองเทีย มันถึงบ่ฮ้อน
ผู้ใดพี่น้องว่านี่ ฉันสิได้กินเนื้อขันยำข้าเกียงสันไหม โอ้ย มึงร้านขอได้หนึ่งนอนเดเลดอยู่บนพี่น้องบนบน
เฮ้จ๋า ตึ๊ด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 
อ่านี่ก็จะเป็นตาคุณยายหนูนะ
ตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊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 ด ตึ๊ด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 
คุณยายหนูจะตัดผมให้คุณยายหนูแล้วนะ
ตึ๊ด เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้
โอ้
โอ้โอ้ตายลูกข่อย
อนางเด้อตึ๊ดตึ๊ด
ยืนอยู่ดีๆลูกจะได้มัดผมสวยๆ
นอนคิดถึงเขา ว่าไป ว่า
เลยหวานเพื่อนเราเขียนให
น่
เนี่
้
า
ย
เอ้ยนอนคิดถึงเขา
ว่าอย่างยาต่อยา อย่างหนูอย่างอีอย่างของ
เลยหวานเพื่อนเราเขียนให้
เพราะเขาแย่งไปให้เห็น
เห็น
ไม่ใช่อื่นไกล
ก็คนที่เราคุ้นลายเซ็น
ก็คนที่เราพึ่งลายเซ็น แสนช้ำลำเค็ญ
ลองไป
เกิดเป็นคนโง่ อย่างเรา ไปเลย ขออะไรอะลูก
หมาเอาอีแดงกลับไปแล้ว
ขาดไปยัง